โค้กจากยาแก้ปวดหัวสู่เครื่องดื่มระดับตำนาน ใครจะเชื่อว่าเครื่องดื่มที่ครองใจคนทั้งโลกอย่างโค้ก จุดเริ่มต้นไม่ใช่เครื่องดื่มซ่าๆสดชื่นที่เราคุ้นเคย ย้อนกลับไปเมื่อปี 1886 ที่เมืองแอตแลนตา สหรัฐอเมริกา คุณหมอจอห์น เพมเบอร์ตัน เภสัชกรผู้คิดค้นน้ำเชื่อมสีเข้มๆ จากต้นโคคาและถั่วโคลา รู้ไหมว่าเขาทำขึ้นมาเพื่ออะไร เป็นยาแก้ปวดหัว ยาบำรุงประสาท และช่วยให้สมองปลอดโปร่ง โค้กแก้วแรกที่ขายในร้านขายยา ในราคา 5 เซนต์ คือยาดีๆ นี่เอง การพลิกโฉมโดยอาซาแคนเลอร์ในปี 1892 หลังจากที่คุณหมอเพมเบอร์ตันเสียชีวิต อาซาแคนเลอร์ได้เข้าซื้อกิจการทั้งหมดและตั้งชื่อบริษัท The Coca-Cola Company เขาคือคนที่อัจฉริยะซึ่งมองเห็นถึงศักยภาพและเปลี่ยนโค้กจากยามาเป็นเครื่องดื่มเพื่อความสดชื่นแบบเต็มตัว โดยการตลาดแบบบ้าคลั่ง แคนเลอร์แจกคูปองโค้กเป็นล้านๆใบ ติดป้ายโฆษณาทั่วเมือง ทำให้ทุกคนรู้จักและอยากลองเครื่องดื่มชนิดนี้ สัญลักษณ์ระดับโลก ขวดโค้ก ซานตาคลอส และการบุกโลก แล้วอะไรที่ทำให้โค้กกลายเป็นไอคอนระดับโลก ขวดคอนทัวร์สุดคูลในปี 1915 เบื่อไหมที่ใครๆก็ลอกเลียนแบบ โค้กเลยออกแบบขวดแก้วทรงโค้งเว้าที่เป็นเอกลักษณ์ แบบมองแค่เงาก็รู้ว่านี่คือขวดโค้ก ไม่มีใครได้เลียนแบบได้แน่นอน ซานตาคลอสฉบับโค้ก รู้หรือไม่ว่าภาพซานตาคลอสชุดแดงใจดีที่ทุกคนเห็นในวันนี้ ส่วนใหญ่มาจากแคมเปญคริสต์มาสของโค้กนี่แหละ โค้กไม่ได้แค่ขายแค่เครื่องดื่ม แต่ขายความสุขและช่วงเวลาดีๆ การบุกตลาดโลก โค้กแพร่หลายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่2 โค้กถูกส่งไปให้ทหารอเมริกันทุกสมรภูมิ ทำให้แบรนด์นี้เป็นที่รู้จักไปทุกมุมโลก โค้กในวันนี้คืออาณาจักรเครื่องดื่มระดับพันล้านเหรียญ The Coca-Cola Company ไม่ได้มีแค่โค้กออริจินัลแล้วนะครับ พวกเขาคือผู้นำเครื่องดื่มระดับโลก มีผลิตภัณฑ์กว่า 500 แบรนด์ในกว่า 200 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโค้กซีโร่ แฟนต้า สไปรท์ มินิทเมด พาวเวอร์เรด และอีกเพียบ การปรับตัวตลอดเวลา โค้กยังคงลงทุนมหาศาลในการคิดค้นเครื่องดื่มใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์คนทุกวันนี้ ทั้งในเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลน้อย เครื่องดื่มสุขภาพ หรือบรรจุภัณฑ์ที่รักโลก โค้กคือบทพิสูจน์ว่า จาก ยาแก้ปวดหัวเล็กๆ ด้วยวิสัยทัศน์และการตลาดที่ชาญฉลาด และการปรับตัวที่ไม่หยุดยั้ง ก็สามารถสร้างแบรนด์ที่เชื่อมโยงผู้คนทั่วโลก และกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความสดชื่นและความสุข ที่อยู่คู่เรามานานกว่า 130 ปี ขอขอบคุณข้อมูลจาก The Coca-Cola Company Official Website และ www. Wikipedia Coca-Cola ด้วยนะครับ นอกจากนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ